วิทย์ ภูธฤทธิ์อวดภาพลูกชายคนเล็กจำมามแก้มยุ้ยน่ารักมาก ปกติจะเห็นวิทย์ ภูธฤทธิ์พรหมบันดาลอวดภาพลูกสาวสุดน่ารักอย่างน้องเบลล่าในอินสตาแกรมส่วนตัวเสมอ ซึ่งต้องบอกเลยว่าภาพล่าสุดของน้องเบลล่านั้นยิ่งโต ออร่าความน่ารักก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณจริงๆ เพราะลูกสาวของวิทย์ ภูธฤทธิ์นั้นทำเอาแฟนคลับของคุณพ่อหลงรักไปเต็มๆ อีกทั้งยังมีคลิปที่คุณพ่อนั้นถ่ายลงโซเชียลอีกน่ารักมากๆ แต่ล่าสุดแฟนคลับนักแสดงคนดังก็ต้องเซอร์ไพรส์ เนื่องจากวิทย์ ภูธฤทธิ์ได้เผยภาพครอบครัวอบอุ่น ที่ได้อุ้มลูกๆทั้งสองคนอย่างน้องเบลล่าลูกสาว และน้องภูเบศลูกชายวัย 10 เดือนของตัวเอง ซึ่งเจ้าตัวได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าผมชื่อภูเบศครับ สวัสดีครับ ผมเป็นน้องชายพี่เบลนะครับ เป็นลูกชายปาวิทย์ครับ งานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลายคนได้เข้ามาถามข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับลูกชายตัวน้อย ซึ่งทางวิทย์ ภูธฤทธิ์นั้นก็ได้ตอบกลับไปว่า น้องภูเบศเกิดวันที่ 22 ตุลาคม 2563 ตอนนี้อายุ 10 เดือน และอยู่ในวัยกำลังเรียนรู้เลยทีเดียว อีกทั้งคุณพ่อลูกสองยังได้โพสต์คลิปช่วงที่ลูกชายกำลังเล่นอย่างอารมณ์ดี งานนี้นั้นทำเอาชาวเน็ตตกหลุมรักไปเต็มๆจ้า